เขามีคนใหม่ไปหรือยังขอไพ่บอกทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคนที่คุณนึกถึงกันก่อนนะคะ ว่าเขามีบุคลิกลักษณะประมาณไหนนะคะ Wheel of Fortune นะคะ พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เก้าเหรียญนะคะ พลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ เป็นคนที่มีความสุขกับตัวเองนะคะ อยู่ได้ด้วยตัวเอง หน้าที่การงานของเขาค่อนข้างมั่นคงด้วยนะคะ แล้วก็ The World นะคะ คนคนนี้มีความสุขความสมบูรณ์นะคะ มีความสำเร็จในชีวิตของตัวเอง เป็นคนที่ชีวิตผ่านร้อนผ่านหนาวมาค่อนข้างเยอะนะคะ มีประสบการณ์ชีวิตมาค่อนข้างเยอะด้วยนะคะ เป็นพลังงานของคนธาตุไฟ พลังงานของคนธาตุไฟมาสองใบนะคะ แล้วก็พลังงานของคนธาตุดิน เป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ ต่อสู้ดิ้นรนมาได้ด้วยตัวเอง หน้าที่การงานก็มั่นคงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าแล้วเขามีคนใหม่ไปแล้วหรือยัง ดูจากหน้าไพ่เหมือนยังไม่มีนะคะ เก้าเหรียญ The Star นะคะ ยังเป็นโสดนะคะ เป็นคนที่ยังไม่คิดที่จะมีความรักนะคะ ยังอยู่กับตัวเอง อยู่กับธรรมชาตินะคะ ให้เวลากับตัวเอง มีความเป็นศิลปินนะคะ คนอื่นค่อนข้างจะเข้าถึงตัวเขาค่อนข้างยาก มีพื้นที่ส่วนตัว เด็กถือเหรียญนะคะ เป็นคนที่หนักแน่นมั่นคงชีวิตของเขา โฟกัสที่การงานการเงินความมั่นคงในชีวิตนะคะ สามดาบนะคะ คนคนนี้อาจมีเรื่องราวนะคะ ที่เคยเจ็บปวดเคยอกหักเสียใจมาก่อนหน้านี้นะคะ หรืออาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาเลือกที่จะอยู่คนเดียวนะคะ หรือว่ายังไม่คิดที่จะชัดเจนกับใครนะคะ ความทรงจำนี้ความเจ็บปวดนี้ยังคาอยู่ในใจเขาหรือเปล่านะคะ สี่เหรียญนะคะ รักตัวเอง หวงแหนตัวเอง หวงแหนความโสด หวงแหนพื้นที่ของตัวเอง ไม่อยากจะแชร์ ไม่อยากจะแบ่งปันให้ใครนะคะ สองเหรียญนะคะ มีความคิดนะคะ หรือว่าพิจารณาอะไรบางอย่าง เดทนะคะ สิ่งที่ตายไปแล้วนะคะ ความรู้สึกที่ตายไปแล้ว เป็นไปได้ว่านะคะ ถ้าเขาไม่คิดที่จะมีคนใหม่นะคะ เพราะว่าเดทหมายถึงการตายไปแล้วเนาะ ถ้าเขาไม่คิดที่จะมีใครอีกเลย หรือว่าความรักที่ผ่านมาทำให้เขาเจ็บปวด ทำให้เขาเข็ดขยาด ไม่กล้าที่จะเปิดใจรับใครเข้ามานะคะ หรือว่าเพียงพอแล้วเขาอยู่ได้ด้วยตัวเขาเองนะคะ เขาสามารถเติมเต็มตัวเองได้อยู่แล้วเนาะ อาจจะเป็นอีกกรณีหนึ่งก็คือเขาเจ็บปวดนะคะ จากใครบางคนที่ผ่านมา นั่นก็คือคนเก่าที่ ที่จบสิ้นกันไปนะคะ ขาดความสัมพันธ์กันไปเนาะ ถามว่าลืมได้หรือยัง ยังลืมไม่ได้นะคะ ยังกอดไว้อยู่ แล้วก็พยายามที่จะลืมอยู่นะคะ ความเจ็บปวดนั้นยังคงรู้สึกอยู่ เป็นคนที่ถ้ารักใครก็รักจริงนะคะ เด็กถือเหรียญคือคนที่หนักแน่นมั่นคงนะคะ ไม่ใช่คนโลเลเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะคะ เขามีคนใหม่ไปแล้วหรือยังนะคะ ไพ่บอกว่าเขายังไม่มีนะคะ ถ้าเขาไม่กลัวจนเข็ดที่จะมีความรัก เขาก็อาจจะลืมคุณยังไม่ได้นั่นเองนะคะ